ทางด้าน รอหา
10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ขึ้นสูงสูงลงซาซา
เข้ามาแล้วนะครับ บ้านกุดหิน
ครับ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ด้วยความฮักความแพง ด้วยความปรารถนาดี ขยับขึ้นมาต่อกระรอกน้อยเลยเด้อนั่นน่ะ
โอ้ย
สามลูก สี่ลูก สามลูก เข้าเหรียญ เป็นไงเฮ็ดแบบมอนี่ สี่ลูก สามลูกก็
ใช่ครับ
ทีมงานแอ๊ดเทวดาเดินทางมาจากบ้านหัวเมือง อำเภอมหาชนะชัย มามื้อนี้นำบั้งไฟล้านต่อแปดมาถูซอย ขอให้โชคหมาน 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ขึ้นสูงสูงลงซาซา ทำเวลาได้หลายๆ แน่นอน สาธุ สาธุ สาธุ
มันหมานครับ โอ้ย ขา ขา ขาเราเนี่ย ค่อนข้างไกลนะครับ แอ๊ดเทวดา
ครับ
ค่อยเปลี่ยนคนถ่าย
มันๆ นะ ที่นี่อย่างเดียวครับ
น่าจะมีแต่คนไหลนะครับนี่ นี่นะ
ที่นี่อย่างเดียว ที่นี่อย่างเดียว
แต่พอมีสิ่งกีดขวางนะครับ
เชือกหยังนะ เชือกหยังรถองค์กิน
ครับ กำลังไฟดำขอปิดเด้อครับ บั้งไฟล้านนะครับ เข้าร่วมสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟล้านของพี่น้องบ้านกุดหินนะครับ ตำบลกำแมด ประจำปี 2560
หางเลิกนะครับ หางเลิกสุดๆ นะครับ กดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ นะครับ ล็อกหางคุณนะ
โอ้ ล็อกแน่น
ล็อกแน่นนะครับ
อีกอันหนึ่ง เอาอีกอันหนึ่ง
สุดยอด ไฟมันรวบคราวเดียวเนาะ ไฟมันแฮงกันรวบคราวเดียว
เป็นสี
เอาการตลาดคุยได้ครับ กับทีมงานของแอ๊ดเทวดา เพราะว่ามือมันหลายครับ มันมือหลาย
ครับ มองที่เลข 500 เลย
ครับ ตอนนี้เท่าที่ฟังนะครับ ช่างอยากสู่ 10 40 นะครับ 210 ลาก 240 เรียบร้อย ปลอดภัย สูง เลี้ยวซ้าย ทำได้หลาย ของทีมงาน
แอ๊ดเทวดา
เทวดา
ไฟล้าน
สาม สอง ไป
โอ้ ที่นี่เลย โอ้ ไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับ ที่นี่เลย 300 ขึ้นแน่นอนบ้างนี่ โอ้ ไฟล้านนะครับนี่ เดี๋ยวขออนุญาตกลับหัวนะครับ ขออนุญาตกลับหัวก่อน โอ้ ไฟล้านนะครับนี่ ไฟล้านนะครับ แอ๊ดเทวดานะครับ จุดอยู่บ้านกุดหินนะครับ ปี 68 นะครับ สิได้ 300 บ่นะครับ จุดอยู่นี่มา 2 ปี ปีแรกได้ 309 วินะครับ ปี 2 ได้ 330 นะครับ บ้านโนนยาง กายนี้ 100 ผ่านไป ควันกำลังจะเบิดแล้วนะครับ ควันกำลังจะเบิดแล้ว เบาดีเบาดี เบาดีเบาดี
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเสีย เบาเบา
160ผ่านไป เจ้าเห็นบ่
แม่นสิเปิดหรือบ่เปิดก็สร้างฝาหัวนะครับเป่าเลยนะครับ
เห็นชัดเจนนะครับ
ยามเจ้าหันหัวพายที่หมายลงโก เป่า เป่าว่านี่ต้องเป่าดาวหน่อยต้องเป่าลง ให้ตกลงซาซาอย่าลงซาซาเบาอย่าไปตกลงมอน เพิ่นสิเสียดอกแม่หมู่มอง
200ผ่านไปนะครับบั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดาบั้งที่4นะครับ
ในแม่น้ำ ให้ปัจจัยเอาไป
230แล้วนะครับ
คอยโยกคอยหมุนตีเป็นวงเสียเบาๆด้วยปากขาวนะครับ สวยงามเหลือเกินสวยงามมากๆครับแน่นอนสุดยอดเลย250
250ผ่านไป ใช่ละ
ต้องพี่น้องต้องไม่แพ้นะครับได้เลยว่าพี่น้องเชื่อทั้งไรนะครับแม่เจ้าพี่น้องแฟนทั้งใจ จะปรบมือให้นะครับ
ช่อง Mick Suriya ครับ
270
270แล้วนะครับโอ้ย300ได้อยู่ดอกเนาะ300แน่นอนละฮอดอยู่ดอก300นะครับบางนี้
ครับอยู่ในฝาขาวๆนะครับอีกประดนสิรุดมาเป็นบาทเงิน สวยงามมากๆ โอ้แน่นอนครับ สุดยอดมากๆ
ไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับบนฟ้านี้นะครับ300ผ่านไปแล้วนะครับ300 3 ปีติดไปเลยนี่อยู่บ้านอยู่ตำบล ลดระดับลงมา ปึ้ง
325
325 นะครับ บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับ
สุดยอด สุดยอด
325
หากว่ามันเกิดงามลงเด้อ ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เย้ ขนาดปรบมือ ปรบมือนะครับ
นี่กำลังขวัญใจมหาชนของแท้
325 วิ
อาเซียนยังกับปรบมือให้นะครับ